Rose, now's your chance. Go live a normal life. Make friends.
อีกหนึ่งเรื่องราวนะครับของบุคคลธรรมดาผู้ไร้ซึ่งพลังและไม่เคยเกี่ยวข้องกับไวรัสล้างโลกมาก่อน เขาคนนี้เนี่ยเป็นเพียงคนที่แค่ต้องการจะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับคนที่เขารักเท่านั้น แต่โชคชะตานั้นก็ได้นำพาให้เขาไปพบกับจุดเปลี่ยนของชีวิตที่ไม่มีวันหวนกลับมาได้เลยอีกตลอดกาลเรื่องราวการหวนกลับสู่ต้นตำรับความสยดสยองของจักรวาล Resident Evil ที่จะทำให้ทุกคนนั้นดำดิ่ง ลงสู่บทบาทอันดำมืดที่ยังคงซุกซ่อนเอาไว้มากมายในโลกแห่งนี้ กับเรื่องราวการช่วยเหลือครอบครัวอันเป็นที่รักให้รอดพ้นจากวิกฤตเชื้อมรณะครั้งใหม่กับเรื่องราวของตัวละครอย่างอีธาน วินเทอร์ครับ
Give Rose to me. Now!
เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมาอยู่กับพวกเรา Anidex Play กันอีกตามเคยนะ เรานั้นเนี่ยก็คงยังอยู่ในเรื่องราวนะครับกับอีกหนึ่งตัวละครที่เพิ่งจะมามีบทบาทกันไม่นาน ในจักรวาล Resident Evil อย่างอีธาน วินเทอร์นะซึ่งก็ต้องขอบอกแหละครับว่าตัวของอีธานนั้นเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ครองใจเหล่าแฟนเกมซีรีส์ตำนานอย่าง Resident Evil ก็คงจะไม่ผิดใช่ไหมล่ะครับเพราะว่าบทบาทเรื่องราวของเขาเนี่ยดูจะเป็นคนธรรมดาที่ไม่เคยเกี่ยวข้องอะไรกับอาวุธชีวภาพเลยแม้แต่อย่างเดียวนะครับแต่เมื่อจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านี้แล้วครับตัวของเขานั้นจะรับมือยังไงเรื่องราวการเดินทางของเขานั้นจะเริ่มไปถึงจุดไหนและบทสรุปของเรื่องราวของเขานั้นจะออกมาในรูปแบบไหนกันในคลิปนี้เราจะพาเพื่อนไปรับชมเรื่องราวของอีธานกันครับเอาละครับในคลิปนี้เนี่ยจะมีการเปิดเผยเนื้อเรื่องนะครับของ Resident Evil เจ็ด แล้วก็ Resident Evil 8 ที่เรานั้นเนี่ยจะดูในส่วนของบทอีธานเป็นหลักนะครับตัวละครอื่นๆนั้นอาจจะยังไม่ได้เอามาใส่เข้ามามากมายนักยังไงเนี่ยก็จะเป็นการเล่าด้านเดียวของอีธานซะมากกว่านะครับเอาล่ะเอาล่ะเสียเวลากันมามากพอแล้วครับดังนั้นแล้วเนี่ยก็ไปดูเรื่องราวของชายผู้ที่อุทิศตนเพื่อครอบครัวของเขาอีธาน วินเทอร์กันเลยครับ
Where the hell am I?
อีธาน วินเทอร์นั่นเองครับเป็นอีกหนึ่งบุคคลนะที่ไม่ได้มีประวัติปูมหลังอะไรมากมายชัดเจนนักนะครับเขานั้นเนี่ยเป็นเพียงชายหนุ่มธรรมดาชาวอเมริกันที่ทำงานเป็นวิศวกรครับก่อนที่เขานั้นเนี่ยจะได้พบรักเข้ากับมีอาและท้ายที่สุดแล้วเธอนั้นก็ได้ใช้นามสกุลวินเทอร์ซึ่งก็ได้แต่งงานกันในปี สองพันสิบเอ็ด ครับซึ่งในตอนนั้นอีธานก็เข้าใจว่าตัวของมีอาเนี่ยเป็นเพียงพนักงานตำแหน่งใหญ่ในบริษัทส่งออกสินค้าแต่แท้จริงแล้วภรรยาของเขานั้นทำงานเป็นผู้ช่วยนักวิจัยระดับสูงขององค์กร The Connection องค์กรผลิตอาวุธชีวภาพเพื่อใช้ในทางที่ผิดซึ่งในปี สองพันสิบสี่ นั่นเองครับมีอาก็ได้หายตัวไปอย่างลึกลับมีเพียงวิดีโอหนึ่งนะครับที่เธอนั้นส่งมาให้อีธานก่อนที่เธอนั้นจะหายตัวไปโดยภายในเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับก็คือตัวของมีอาได้บอกให้อีธานนั้นลืมเรื่องของเธอและเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปซะแต่ด้วยความที่อีธานนั้นเป็นคนที่รักภรรยาของเขาอย่างสุดหัวใจครับเขาก็เลยพยายามที่จะสืบหาเบาะแสการตามหามีอาเรื่อยๆแม้ว่าเวลานั้นจะผ่านไปกว่าสามปีก็ตามครับแต่อีธานก็ยังคงไม่ลดละความพยายามในการตามหามีอาเลยสักนิดจนกระทั่งในปี สอง พันสิบเจ็ด อีธานก็ได้รับอีเมลฉบับหนึ่งที่ได้เขียนเอาไว้ว่ามีอานั้นยังมีชีวิตอยู่โดยที่เธอนั้นอยู่ในบ้านของครอบครัวเบเกอร์ที่ดันวีในรัฐลุยเซียนาครับแม้ว่าอีธานนั้นจะคิดว่ามันเป็นเรื่องล้อเล่นแต่อีธานนั้นก็ยังไปที่นั่นเพื่อตรวจสอบเบาะแสชิ้นนี้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าและการเดินทางในครั้งนั้นนะครับก็ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชีวิตของอีธานนั้นไม่เหมือนเดิมอีกตลอดกาลครับ
She's not dead, she's alive. She's back.
อีธานนั่นเองครับได้เดินทางมาถึงบ้านของครอบครัวเบเกอร์และได้เข้าไปสำรวจภายในนั้นเขานั้นก็ได้พบว่าสภาพบ้านหลังนี้นั้นเปรียบเสมือนกับถูกทิ้งเอาไว้นานแล้วรวมไปถึงของกินต่างๆนั้นก็ถูกทิ้งให้เน่าเสียเต็มไปหมดเลยล่ะครับก่อนที่ตัวของอีธานนั้นจะได้พบกับศพของคนและเทปบันทึกลับของพวกล่าท้าผีนะครับกลุ่มหนึ่งที่ทิ้งเอาไว้ก่อนที่มันนั้นเนี่ยจะได้นำทางให้เขาไปพบกับเส้นทางห้องใต้ดินนั่นจึงทำให้อีธานนั้นได้พบกับภรรยาของเขาอีกครั้งในรอบสามปีที่ผ่านมาแต่ทันทีที่ได้พบกันนั่นเองครับมีอาก็ได้ตกใจอย่างมากและบอกว่าเธอนั้นไม่ได้เป็นคนส่งอีเมลฉบับนั้นไปนั่นจึงทำให้มีอานั้นรีบนำทางตัวของอีธานให้หนีออกไปให้ได้แต่เมื่อทั้งคู่นั้นสามารถหลบหนีออกมาได้จนถึงชั้นบนครับจู่ๆมีอานั้นก็ได้เริ่มแสดงอาการที่ผิดปกติก่อนที่เธอนั้นจะได้คลุ้มคลั่งนะครับและได้เข้าโจมตีอีธานอย่างหนักจนมือของเขาเนี่ยขาดแม้ว่าอีธานนั้นจะสามารถหยุดตัวของมีอาเอาไว้ได้แต่ท้ายที่สุดแล้วอีธานก็กลับถูกแจ็คเบเกอร์หนึ่งในสมาชิกครอบครัวของ Family เบเกอร์นะครับเข้าโจมตีอย่างรุนแรงนั่นจึงทำให้อีธานนั้นสลบไปและทั้งสองคนนั้นก็ถูกแจ็คพาตัวไปยังบ้านหลังหลักของครอบครัวเบเกอร์ครับ ตัวของอีธานนั้นได้สติขึ้นมาอีกครั้งก่อนที่เขาจะพบว่าตอนนี้ตัวเองได้อยู่ท่ามกลางครอบครัวเบเกอร์ที่เรียกได้แหละครับว่าครอบครัวนั้นวิปริตแล้วก็โหดร้ายสุดๆทำให้อีธานนั้นจะต้องพยายามหาทางหลบหนีเรื่อยๆจนกระทั่งเขานั้นได้พบกับตำรวจนายหนึ่งครับโดยอีธานนั้นพยายามเล่าเรื่องนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นให้ตำรวจฟังแต่ดูเหมือนว่าเขานั้นจะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะนายตำรวจคนนั้นเนี่ยก็เลยนัดให้อีธานนั้นไปเจอเขาที่โรงจอดรถเมื่ออีธานไปถึงเนี่ยเขาก็ได้พบกับนายตำรวจคนนั้นอีกครั้งแต่ในตอนนั้นเองครับแจ็คก็ได้สังหารตำรวจคนนั้นลงทำให้ที่พึ่งสุดท้ายของอีธานนั้นหายไปต่อหน้าต่อตาความสิ้นหวังของเขานั้นได้เริ่มคืบคลานเข้ามาในจิตใจแล้วล่ะครับมันเลยกลายเป็นทางเลือกสุดท้ายของอีธานนั่นก็คือการหนีเพื่อเอาชีวิตของตัวเองให้รอดนั่นเองครับรวมไปถึงการตามหามีอาเองก็ยังคงเป็นเป้าหมายหลักของเขาซึ่งระหว่างทางเนี่ยเขานะครับก็ได้ทำการหาทางรวมไปถึงไขปริศนาต่างๆตัวของอีธานได้รับโทรศัพท์จากผู้หญิงปริศนาคนหนึ่งที่คอยบอกเส้นทางและช่วยเหลืออีธานเรื่อยๆเธอนั้นเนี่ยก็คือโซอี้เบเกอร์ลูกสาวของตระกูลเบเกอร์ที่ยังดูเป็นคนปกติอยู่นั่นเองแต่ระหว่างทางที่อีธานนั้นหลบหนีออกมาจากบ้านครับเขาก็ได้เผชิญหน้ากับแจ็คอีกครั้งซึ่งคราวนี้ลุงแกก็มาแบบดุดันกว่าเดิมหลายเท่าแม้ว่าอีธานนั้นจะได้รับบาดเจ็บหนักจนอวัยวะฉีกขาดขนาดไหนแต่เขานั้นก็สามารถต่อกลับมานะครับได้อย่างน่าประหลาดใจกันเลยทีเดียวจนในที่สุดแล้วอีธานก็ได้ทำการเข้าต่อสู้กับแจ็คอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และมันนั้นก็ทำให้อีธานสามารถจัดการกับเขาลงและหนีออกมาจากบ้านหลังนั้นได้ในที่สุดครับ หลังจากที่อีธานนั้นหนีออกมาจากที่บ้านแล้วเนี่ยเขานั้นก็ได้พบเข้ากับตู้รถนอนของโซอี้ครับซึ่งเธอนั้นได้ติดต่อเข้ามาพร้อมกับบอกว่าสิ่งที่อีธานนั้นกำลังเผชิญอยู่ก็คืออาวุธชีวภาพชนิดหนึ่งที่เรียกว่าโมครับในชื่อ code name ของ E Series หรือนั่นก็คือเอเวอร์ลีนนั่นเองโดยมันนั้นก็คือสาเหตุที่ทำให้ครอบครัวของเธอนั้นกลายเป็นฆาตกรโรคจิตไปด้วยซึ่งมันก็มีวิธีการรักษาอยู่ครับนั่นก็คือต้องนำชิ้นส่วนตัวอ่อนของ D Series มาสกัดเป็นเซรุ่มนั่นจึงทำให้อีธานนั้นจะต้องออกเดินทางไปยังเรือนกระจกเพื่อตามหาชิ้นส่วน D Series และเมื่อมาถึงเนี่ยเขาก็ได้ถูกมาร์กาเร็ตภรรยาของแจ็คเนี่ยเข้าขัดขวางและได้ใช้พลังในการควบคุมแมลงนะครับเข้าโจมตีใส่อีธานท้ายที่สุดแล้วอีธานนะครับก็สามารถหาชิ้นส่วนนะครับในการทำเซรุ่มจนพบรวมไปถึงจัดการมาร์กาเร็ตลงได้อีกด้วยอีธานนั้นนะครับได้รีบเดินทางกลับไปที่ตู้รถของโซอี้อีกครั้งเพื่อมอบชิ้นส่วนให้เธอนั้นสร้างเซรุ่มแต่แล้วนะครับเมื่อไปถึงเขาก็กลับพบว่าตอนนี้โซอี้ไม่ได้มาตามที่นัดพบกันไว้ก่อนที่เขานั้นเนี่ยจะได้รับการติดต่อมาจากลูคัสลูกชายตระกูลเบเกอร์ก็ได้บอกว่าเขานั้นได้จับตัวมีอาแล้วก็โซอี้ไปรวมไปถึงยังมีชิ้นส่วนในการสร้างเซรุ่มอีกด้วยซึ่งถ้าอีธานนะครับอยากจะช่วยภรรยาของเขาก็จะต้องเข้าเล่นเกม Happy Birthday สุดโรคจิตของลูคัสและรอดชีวิตมาให้ได้ครับแน่นอนว่าอีธานเนี่ยก็ต้องยอมตกลงนะครับในการเข้าร่วมเกมครั้งนี้เพราะว่าเขานั้นเนี่ยได้เคยเห็นวิดีโอที่มีการเล่นเกมนี้ในช่วงต้นมาก่อนจึงทำให้อีธานนั้นสามารถหาวิธีผ่านเกมนี้รวมไปถึงรอดชีวิตมาได้อย่างปลอดภัยซึ่งหลังจากที่จบเกมนี้แล้วอีธานนั้นก็ได้ชิ้นส่วน D Series อันมาและยังไปที่บ้านริมน้ำนะครับที่ลูคัสจับตัวมีอาและโซอี้เอาไว้เมื่อไปถึงเนี่ยอีธานก็ได้พบกับมีอาและโซอี้จริงๆและได้ช่วยเหลือทั้งสองรวมไปถึงมอบวัตถุดิบในการทำเซรุ่มให้กับโซอี้จนสามารถผลิตออกมาได้สองหลอดด้วยกันครับแต่ในตอนนั้นเองเนี่ยแจ็คที่อีธานเคยจัดการไปแล้วก็ได้เข้ามาโจมตีพวกเขาซึ่งคราวนี้เนี่ยก็ได้มาในรูปแบบร่างที่กลายพันธุ์ไปแบบเต็มรูปแบบแล้วนั่นจึงทำให้อีธานนั้นแทบทำอะไรแจ็คไม่ได้เลยและทำให้เขานั้นจะต้องใช้เซรุ่มที่มีอยู่ในการจัดการแจ็คลงไปในที่สุดแต่มันนั้นก็ทำให้เหลือเซรุ่มนะครับในการช่วยรักษาเพียงแค่หลอดเดียวเท่านั้นโดยตัวเกมนั้นจะมีตัวเลือกให้เราว่าเรานั้นจะเลือกรักษาให้มีอาหรือโซอี้ถ้าเป็นไปตามฉากจบที่แท้จริงแล้วแล้วก็ตัวอีธานจะช่วยเหลือมีอาครับแม้ว่าตัวของโซอี้นั้นจะดูเสียใจมากก็ตามแต่อีธานก็สัญญาว่าจะตั้งหาคนมาช่วยเหลือเธอให้ได้ก่อนที่อีธานและมีอานั้นจะนั่งเรือหนีออกมาจากบ้านริมน้ำครับ ทั้งสองนะครับได้ร่องเรือมาเรื่อยๆจนกระทั่งพบเข้ากับซากเรือขนาดใหญ่ที่อับปางอยู่ซึ่งมันเนี่ยก็ดูเหมือนว่ามีอานั้นจะมีปฏิกิริยาบางอย่างกับเรือลำนี้นั่นจึงทำให้อีธานนั้นพยายามถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่มีอานั้นก็ไม่ได้บอกอะไรไปครับเพราะตอนนั้นเนี่ยเธอความจำเสื่อมแต่ไม่นานครับเมือกสีดำขนาดใหญ่ก็ได้เข้ามาโจมตีทั้งสองซึ่งมันนั้นก็คือฝีมือของเอเวอร์ลีนนั่นเองครับมันเลยทำให้เรือยางของทั้งสองเนี่ยล่มลงและอีธานเองก็ได้ถูกเอเวอร์ลีนจับตัวไปในที่สุดเพราะว่าตัวของเธอนั้นต้องการให้อีธานและมีอามาเป็นครอบครัวของเธอครับแต่นั่นมันก็ทำให้มีอานั้นได้ออกตามหาอีธานและทำให้ความทรงจำของเธอนะค่อยๆกลับมาอีกครั้งตอนนี้มีอาสามารถจดจำเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้ด้วยการช่วยเหลืออีธานออกมาจากการคุมขังของเอเวอร์ลีนได้สำเร็จแต่ในตอนนั้นเองครับร่างกายของมีอาก็ได้ติดเชื้อโมไปแล้วก็ได้เริ่มแสดงอาการที่รุนแรงขึ้นเธอจึงได้ปล่อยให้อีธานนั้นหนีไปคนเดียวและกักขังตัวเองเอาไว้อีธานเนี่ยจึงได้มุ่งหน้าไปต่อนะครับภายในเหมืองใกล้ๆแล้วก็ได้พบว่า ที่นี่นั้นมีลักษณะคล้ายกับศูนย์วิจัยบางอย่างอยู่ ซึ่งมันนั้นเนี่ยก็คือศูนย์วิจัยเชื้อโม E-Series นั่นเองครับ อีธานเนี่ยก็เลยทำการค้นหาข้อมูลเรื่อยๆจนได้พบเข้ากับวิธีการสร้างวัคซีนที่สามารถกำจัดเอเวอร์ลินลงได้ มันนั้นเนี่ยมีชื่อว่าอีเนโครท็อกซินครับ อีธานเนี่ยจึงได้ทำการสร้างมันขึ้นมาจากเอกสารภายในศูนย์วิจัยแห่งนั้น และได้วัคซีนมาครอบครองในที่สุด แต่ในระหว่างทางที่อีธานนั้นกลับไปหาเอเวอร์ลินนั่นเองเขาก็ได้เริ่มเห็นภาพหลอนของตัวเอเวอร์ลินเป็นระยะ ซึ่งมันนั้นเนี่ยก็เป็นสัญญาณบ่งชี้แหละครับว่าตัวของอีธานก็ได้เริ่มติดเชื้อโมเข้าไปแล้วระดับหนึ่ง แต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับอีธานก็สามารถเข้าถึงตัวของเอเวอร์ลีนและสามารถฉีดวัคซีนให้กับเอเวอร์ลีนได้สำเร็จ ซึ่งความจริงก็ได้เปิดเผยว่าแท้จริงแล้วเอเวอร์ลีนตอนนี้กลายเป็นหญิงชรานะครับโดยเป็นคนเดียวกับที่อีธานนั้นได้เจอในตอนที่เขาพบกับครอบครัวเบเกอร์ครั้งแรกนั่นเอง แต่เรื่องนั้นก็ยังไม่จบแหละครับเพราะว่าเอเวอร์ลีนนั้นก็ได้กลายพันธุ์จนมีร่างกายขนาดใหญ่มหึมา ซึ่งมันนั้นก็ทำให้อีธานไม่สามารถต่อกรได้เลยแม้แต่น้อย แต่ในวิกฤตนั่นเองครับก็ได้มีบุคคลปริศนาส่งปืนที่มีตัวยาต้านเชื้อโมให้กับอีธานเอาไว้ และนั่นจึงทำให้อีธานนั้นสามารถจัดการกับต้นตอเชื้อโม E-Series นะครับอย่างเอเวอร์ลีนลงได้ในที่สุด ซึ่งคนที่ส่งปืนให้กับอีธานนั้นก็คือตัวของคริสเลดฟิลด์ที่ได้รับจ้างให้มาจัดการกับอาวุธชีวภาพ โดยองค์กรบลูอัมเบล่าซึ่งมันนั้นก็ทำให้อีธานนะครับถูกช่วยเหลือเอาไว้จากเหตุการณ์ร้ายในครั้งนี้ และสามารถรอดพ้นจากอาวุธชีวภาพนั้นมาในท้ายที่สุดอีกด้วยครับ
We made it.
แม้ว่าอีธานและมีอานั้นนะครับจะถูกบลูอัมเบล่าช่วยเหลือเอาไว้ได้แล้ว แต่อีธานนั้นนั่นเองนะครับก็ยังขอร้องให้คริสนั้น ส่งคนเนี่ยไปช่วยตัวของโซอี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งคริสนั้นเนี่ยก็ได้ส่งตัวนะครับเข้าไปช่วยเหลือตัวโซอี้ตามคำขอของอีธานครับแม้ว่าทหารของพี่คริสนั้นจะโดนลุงโจ ลุงของโซอี้อาจจนน่วมก็ตามครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ได้เข้าไปช่วยเหลือโซอี้เอาไว้ได้ทันทำให้คำสัญญาของอีธานนะครับที่ได้บอกโซอี้ว่าจะหาคนมาช่วยนั้นกลายเป็นจริงในที่สุด
It's you. I don't believe it. You actually made it.
หลังจากที่ผ่านเหตุการณ์นะครับที่บ้านของครอบครัวเบเกอร์ไปได้หลายเดือนครับอีธานและมีอานะครับก็ได้องค์กร บี เอส เอ เอ นะครับของคริสเนี่ยพาทั้งคู่เนี่ยย้ายไปอยู่ที่บ้านแห่งหนึ่งในยุโรปอย่างลับๆ เนื่องจากองค์กร The Connection นั่นเองครับก็พยายามตามหาตัวของทั้งสองคนอยู่นั่นเอง ซึ่งคริสเองเนี่ยก็ได้รับปากนะครับในการจะดูแลครอบครัววินเทอร์เป็นอย่างดี และหลังจากที่จัดการกับเรื่องทุกอย่างจบลงนะครับพวกเขานั้นก็ได้รับอิสระอีกครั้งหนึ่งจนกระทั่งปี สองพันยี่สิบ ครับอีธานและมีอาก็ได้มีพยานรักตัวน้อยของพวกเขาขึ้นมาอีกคนนั่นก็คือโรสแมรี่วินเทอร์ลูกของเขานั่นเองครับ แต่หลังจากที่โรสนั้นได้ลืมตาดูโลกไม่นานนั่นเองจู่ๆในปี สองพันสิบเอ็ด ทีมของคริสนั้นก็ได้บุกเข้ามาบ้านของอีธานก่อนที่จะได้ลงมือสังหารมีอาลง รวมไปถึงพาตัวโรสและอีธานไปด้วย ถึงอีธานนั้นจะงุนงงแล้วก็โกรธกับสิ่งที่คริสทำแต่อีธานนั้นก็ต้องยอมตามไปด้วยแต่โดยดีครับ เพราะว่าเขานั้นขัดขืนไม่ได้ ซึ่งในขณะที่รถของคริสนั้นนะครับกำลังพาพ่อลูกนี้หลบหนีออกไปจู่ๆนะครับรถก็ได้ถูกโจมตีจนตกเขามาอยู่แถวหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับที่ดูลึกลับพอสมควร ซึ่งมันนั้นเนี่ยก็ตั้งอยู่เอกเทศดูไม่เกี่ยวข้องกับโลกภายนอกเลยแม้แต่น้อย และที่สำคัญกว่านั้นก็คือลูกสาวของอีธานได้หายตัวไปเช่นกัน นั่นจึงกลายเป็นเรื่องราวนะครับที่ทำให้อีธานนั้นจะต้องเดินทางตามหาลูกสาวของเขา และเริ่มการผจญภัยอันสุดสยองในหมู่บ้านแห่งนี้อีกครั้งครับ เมื่ออีธานนั่นเองครับได้เดินทางเข้าไปหมู่บ้านแห่งนั้นเขาก็ได้พบเข้ากับซากศพมากมายที่ถูกทิ้งเอาไว้รวมไปถึงมนุษย์หมาป่าอย่างไลแคนที่ได้เข้ามาโจมตีตัวของอีธานอีกด้วยและด้วยความช่วยเหลือของชาวบ้านนะครับก็ทำให้อีธานนั้นได้หลบหนีเข้าไปในโบสถ์ได้สำเร็จซึ่งนั่นก็ทำให้อีธานได้รับรู้ข้อมูลว่าที่หมู่บ้านแห่งนี้นั้นได้มีการเคารพนับถือผู้ที่ได้ชื่อว่าพระแม่มิรันดาซึ่งก็ดูเหมือนว่าตัวของเธอนั้นเนี่ยจะคอยควบคุมหมู่บ้านนี้เอาไว้ทั้งหมดแต่แล้วนะครับก็ได้เกิดเหตุการณ์การกลายพันธุ์ขึ้นที่โบสถ์แห่งนั้นทำให้ตัวของอีธานเนี่ยจะต้องหาทางหนีออกมาให้ได้จนกระทั่งอีธานนั้นได้พบเข้ากับหญิงชราคนหนึ่งครับโดยที่เธอนั้นได้บอกว่าโรสนั้นถูกจับตัวเอาไว้ในปราสาทแห่งหนึ่งอีธานนั้นจึงได้มุ่งหน้าไปที่นั่นอย่างรวดเร็วครับเพื่อทำการช่วยเหลือลูกของเขาเอาไว้ให้ได้แต่เมื่อไปถึงเนี่ยเขาก็ได้พบเข้ากับชายปริศนาคนหนึ่งที่ดูเหมือนว่าเขาจะมีพลังพิเศษและอีธานก็ได้ถูกชายคนนั้นจับตัวไปอีธานรู้สึกตัวอีกทีก็ได้พบว่าตอนนี้นั้นเขาได้อยู่ท่ามกลางเหล่าบุคคลปริศนาสุดประหลาดนะครับที่ต้องการจะแย่งชิงตัวของเขาซึ่งคนเหล่านั้นก็คือ Four Lord ครับผู้ปกครองดินแดนทั้งสี่ของหมู่บ้านแห่งนี้ซึ่งประกอบไปด้วยตัวของอาคิน่าดิมิเทสครูดอนน่าเบเนเวนโตซันวาโทเรมอโรและคนที่จับอีธานมาอย่างคาไฮเซนเบิร์กซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็ดูไม่ปกติแล้วก็น่าเกรงขามกันทั้งนั้นเลยอะนะแต่ทั้งหมดนั้นเนี่ยก็ยังเชื่อฟังผู้นำสูงสุดอย่างพระแม่มิรันดาครับโดยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยอีธานก็ได้ตกไปอยู่เงื้อมมือของไฮเซนเบิร์กนั่นจึงทำให้อีธานนั้นจะต้องหาทางเอาตัวรอดมาได้จากเหล่าฝูงไลแคนที่อยู่ภายใต้การควบคุมของไฮเซนเบิร์กรวมไปถึงกับดักมากมายนะครับที่ถูกเตรียมเอาไว้แต่ท้ายที่สุดแล้วอีธานก็สามารถรอดมาได้อย่างหวุดหวิดครับ อีธานนั้นเนี่ยได้หนีออกมาจนพบเข้ากับเดอะดูคครับพ่อค้าปริศนาที่ดูเหมือนว่าจะรู้จักตัวของอีธานอยู่เหมือนกันแต่เขานั้นเนี่ยก็ได้ทำหน้าที่ขายของต่างๆรวมไปถึงรับซื้อสิ่งของต่างๆจากอีธานครับอีกทั้งตัวของเดอะดุกนั้นเนี่ยก็ยังแนะนำให้อีธานด้วยว่าตัวของเขานั้นควรจะไปต่อที่ไหนซึ่งเขาเนี่ยก็ได้บอกให้อีธานนั้นเดินทางไปยังปราสาทของดิมิเทสครูเพื่อนำตัวของโรสกลับมาแต่เมื่อไปถึงที่ปราสาทนะครับอีธานก็กลับถูกเหล่าลูกสาวของอาคิน่านั้นจับตัวเอาไว้และอีธานนั้นก็สามารถหลบหนีออกมาจากการจับกุมนั้นได้เช่นกันครับซึ่งระหว่างทางที่เขานั้นสำรวจหาตัวของโรสไปเรื่อยๆ เขานั้นก็ได้พบเข้ากับหนึ่งในลูกสาวของอาคิน่าและในระหว่างการต่อสู้นั่นเองอีธานก็ได้พบกับจุดอ่อนของพวกเธอเข้าโดยบังเอิญครับอีธานได้ใช้จุดนั้นนะครับในการจัดการกับเหล่าลูกสาวสุดวิปริตลงได้และนั่นก็ทำให้ตัวของอาคิน่านั้นโกรธมากและออกเดินทางตามล่าหาตัวของอีธานซึ่งในระหว่างทางนะเขาก็ได้บังเอิญได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับพิธีกรรมบางอย่างครับที่พระแม่มิรันดานั้นเองพยายามจะสร้างขึ้นซึ่งมันก็น่าจะเกี่ยวกับตัวของเขาและโรสอย่างแน่นอนและอีธานนั้นเนี่ยก็ได้สำรวจไปเรื่อยๆจนกระทั่งพบเข้ากับเอกสารบางอย่างที่ได้บ่งชี้ว่าตัวของพวกเหล่า Four Lord นี่แหละครับถูกมิรันดานั้นจับมาเป็นตัวทดลองโดยปรสิตที่มีชื่อว่าคาดูในการฝังพวกมันเข้าไปในร่างของพวกเขาและทำให้พวกเขานั้นกลายพันธุ์นั่นเองนอกจากนี้อีธานก็ยังรู้อีกด้วยว่ามีอาวุธนะครับที่เป็นกริชอาบยาพิษที่เอาไว้ใช้ต่อกรกับอสูรกายอย่างอาคิน่าโดยเฉพาะเพราะร่างกายของเธอนั้นนะครับสามารถรักษาตัวเองได้อย่างรวดเร็วนั่นจึงทำให้อีธานนั้นออกตามหากริชนั้นเอามาไว้ในครอบครองและใช้มันในการต่อสู้กับอาคิน่าในที่สุดแต่มันก็ทำให้เธอนั้นนะครับได้กลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ทำให้อีธานนั้นหวนกลับไปใช้ปืนในการจัดการกับเธอเหมือนเคยอะนะ ท้ายที่สุดแล้วอีธานก็สามารถจัดการกับอาคีน่าในร่างอสูรกายลงได้ครับก่อนที่จะได้รับกล่องภาชนะสีเหลืองที่ได้บรรจุอะไรบางอย่างอยู่โดยมันนั้นได้เขียนระบุเอาไว้ว่าเป็นส่วนหัวครับซึ่งพอเขาเอามันกลับมานะครับให้เดอะดุ๊กเดอะดุ๊กนั้นก็ได้ทำให้อีธานนั้นพบกับความจริงอันน่าเจ็บปวดว่าสิ่งที่อยู่ในขวดโหลนั่นก็คือหัวของโรสนั่นเองครับนั่นจึงทำให้อีธานนั้นแทบจะรับความจริงไม่ได้เลยว่าตอนนี้ลูกสาวของเขานั้นได้จากไปแล้วแต่เดอะดุ๊กเองก็ยังบอกว่ามันนั้นยังจะพอหาทางช่วยเหลือชีวิตของโรสเอาไว้ได้เพราะฉะนั้นอีธานจึงต้องเดินทางต่อไปและรวบรวมชิ้นส่วนของโรสให้ครบจึงทำให้อีธานนั้นได้ออกเดินทางต่อไปยังบ้านของดอนน่าเบเนเวนโตนั่นเองครับ ซึ่งเมื่ออีธานนั้นนะครับได้เข้ามาสู่อาณาเขตของดอนน่าแล้วเขาก็ได้พบเข้ากับภาพหลอนของมีอาที่คอยนำทางเขาไปเรื่อยๆจนกระทั่งอีธานได้พบเข้ากับบ้านของดอนน่าในที่สุดอีธานนั้นเนี่ยได้หาทางเข้าไปในบ้านและลงไปยังชั้นใต้ดินเพื่อตามหาชิ้นส่วนของโรสตามที่เดอะดุ๊กบอกนะครับจนเมื่อเขานั้นได้พบว่าชิ้นส่วนที่สองอยู่กับตุ๊กตาตัวหนึ่งแต่เมื่อเข้าไปใกล้ชิ้นส่วนนั้นก็ได้หายไปพร้อมกับอาวุธของเขาทำให้อีธานจะต้องไขปริศนาเพื่อหาทางออกจากชั้นใต้ดินแห่งนี้รวมไปถึงการหนีจากอสูรกายที่มีรูปร่างเหมือนกับทารกขนาดใหญ่อีกด้วยแต่ด้วยความสามารถของอีธานนะครับก็ทำให้เขานั้นหนีรอดมาได้แล้วก็กลับไปยังชั้นบนได้ในที่สุดซึ่งเมื่ออีธานนะครับขึ้นมาชั้นบนบ้านแล้วเนี่ยเขาก็ได้พบเข้ากับเหล่าตุ๊กตาประหลาดที่รอเขาอยู่พวกมันนั้นได้ทำการเข้าโจมตีอีธานตามคำสั่งของดอนน่าและหุ่นที่ดูเหมือนว่าจะเป็นหัวโจกอย่างแอนจี้ซึ่งมันนั้นเนี่ยก็ทำให้อีธานนั้นเล่นซ่อนแอบเพื่อถ่วงเวลาครับแต่ด้วยความที่พี่อีธานนั้นหัวร้อนมาตั้งแต่ชั้นใต้ดินแล้วพี่แกก็เลยจัดการกับตุ๊กตาตัวนั้นไปอย่างไม่ลังเลเลยในท้ายที่สุดแล้วก็ได้เฉลยว่าแท้จริงแล้วตุ๊กตาตัวนั้นก็คือดอนน่าที่ได้ใช้พลังของเธอในการสร้างภาพหลอนตุ๊กตาขึ้นมาครับและได้ชิ้นส่วนนะครับที่เป็นชิ้นที่สองของโรสมาได้ในที่สุดจากนั้นอีธานจึงได้เดินทางไปยังอาณาเขตของซันวาทอเร่มอโรซึ่งเมื่อไปถึงเนี่ยอีธานก็ได้หยิบชิ้นส่วนที่สามของโรสมาแบบง่ายดายเลยนะแต่แน่นอนแหละครับว่านั่นเป็นที่ของมอโรเขานั้นเนี่ยจึงพยายามกีดขวางนะครับไม่ให้อีธานนั้นนำชิ้นส่วนของโรสกลับไปซึ่งในระหว่างทางหนีอีธานนั้นก็ได้บังเอิญพบเข้ากับคริสอีกครั้งอีธานจึงได้พยายามนะครับถามหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดแต่ยังไม่ทันที่จะได้รู้พวกเขานั้นเนี่ยก็ได้ถูกมอโรในร่างกายภายเป็นปลาขนาดยักษ์เนี่ยเข้าโจมตีจึงทำให้อีธานและกลุ่มของคริสนะครับแยกทางกันอีธานเนี่ยจึงได้ตามหาทางนะครับเปิดประตูระบายน้ำเพื่อให้มอโรนั้นเคลื่อนไหวได้ลำบากเมื่ออยู่บนบกและทำให้อีธานนั้นนะครับสามารถจัดการกับมอโรลงได้ในที่สุด ระหว่างทางที่เขานั้นกลับไปหาเดดุกนั่นเองเขาก็ได้รับการติดต่อมาจากไฮเซนเบิร์กเพื่อให้ตัวของอีธานไปพบกับเขาแต่อีธานนั้นต้องการจะตามหาชิ้นส่วนของโรสให้ครบก่อนนั่นจึงทำให้ไฮเซนเบิร์กได้บอกสถานที่ชิ้นส่วนสุดท้ายที่ได้ถูกเก็บเอาไว้โดยถ้าอีธานรอดชีวิตมาได้เขานั้นมีเรื่องอยากจะคุยกับอีธานจึงทำให้คุณพ่ออย่างอีธานนะครับจะต้องรีบออกตามหาชิ้นส่วนสุดท้ายของโรสซึ่งในสถานที่แห่งนั้นก็เต็มไปด้วยพวกไลแคนนะครับที่เกิดจากการทดลองเต็มไปหมดแต่อีธานก็สามารถฝ่าฟันฝูงไลแคนนะครับจนไปได้รับชิ้นส่วนของโรสอันสุดท้ายมาได้โดยในตอนที่อีธานนั้นได้สัมผัสกับชิ้นส่วนสุดท้ายนั้นเขาก็เหมือนกับเห็นภาพนิมิตบางอย่างซึ่งมันก็คือตอนที่รถของพวกเขานั้นเกิดอุบัติเหตุในตอนเริ่มรวมไปถึงคนที่พาตัวของรถไปก็คือตัวของมิเรนดานั่นเองครับอีธานนั้นได้เดินทางไปที่แท่นบูชาและได้นำชิ้นส่วนของโรสใส่ลงไป ทำให้เส้นทางสู่โรงงานของไฮเซนเบิร์กนั้นเปิดออก คราวนี้อีธานก็ได้พบกับไฮเซนเบิร์กอีกครั้ง และในครั้งนี้ก็เป็นการเจรจากันครับ เพราะว่าไฮเซนเบิร์กนั้นอยากจะจัดการกับมิรินดาเหมือนกันนะ โดยเขานั้นเนี่ยโกรธแค้นที่ตัวของเขานั้นถูกจับตัวมาและถูกทดลองจนกลายเป็นสัตว์ประหลาด นั่นจึงทำให้เขานั้นนะครับอยากจะร่วมมือกับอีธานและใช้พลังของโรสนั่นเองครับ แต่ด้วยความที่อีธานนั้นอยากจะช่วยลูกสาวของเขา จึงทำให้อีธานไม่ยอมร่วมมือด้วย ไฮเซนเบิร์กเนี่ยจึงได้ปล่อยให้อีธานนั้นร่วงหล่นลงสู่ชั้นใต้ดินของโรงงาน เพื่อเผชิญหน้ากับอาวุธชีวภาพที่เขาดัดแปลงด้วยมือของตัวเอง แน่นอนแหละครับว่าอีธานก็สามารถรอดชีวิตมาได้ ซึ่งในที่แห่งนั้นอีธานก็ได้พบเข้ากับคริสอีกครั้งหนึ่งครับ และคราวนี้อีธานต้องรู้เรื่องราวทั้งหมดให้ได้ คริสเนี่ยจึงได้บอกความจริงว่า ในคืนนั้นว่าที่เขาบุกไปจัดการกับมีอานั้น แท้จริงแล้วเธอนั้นก็คือมิรันดาที่ใช้พลังนะครับในการปลอมตัวเป็นมีอาเพื่อลักพาตัวของโรสไป แถมในตอนนั้นเนี่ยมิรันดานะครับก็ได้ชิ้นส่วนของโรสไปแล้วด้วย หลังจากที่อีธานปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดได้คริสนั้นก็ได้มอบรถถังที่เขาซ่อมเสร็จแล้วให้กับอีธานนะครับเพื่อเอาไว้ใช้ในการต่อสู้กับไฮเซนเบิร์กท้ายที่สุดแล้วเนี่ยด้วยรถถังสุดแกร่งนะครับที่คริสนั้นหามาให้ มันก็ทำให้อีธานนั้นจัดการกับไฮเซนเบิร์กลงได้ในที่สุด แต่ไม่ทันที่จะได้พักหายใจหายคอครับมิรันดาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าของอีธาน และได้อธิบายว่าโรสที่เกิดจากผู้ที่ติดเชื้อโมมาก่อนหน้านี้มีความเหมาะสมที่จะเป็นภาชนะนะครับในการบรรจุร่างใหม่ของลูกเธอที่ได้จากไปแล้ว โดยตัวตนและความทรงจำของลูกสาวที่ตายไปของมิรันดานั่นเอง ยังถูกกักเก็บเอาไว้นะครับโดยเชื้อโบราณที่มีชื่อว่าเมกะไมซีสซึ่งร่างกายของโรสนั้นก็มีความสามารถในการเข้ากันได้กับเชื้อนั้น เอาพูดง่ายๆแหละครับว่ามิรันดานั้นอยากจะคืนชีพชุบชีวิตลูกตัวเองขึ้นมา ซึ่งหลังจากอธิบายจบไปแล้วเนี่ยมิรันดานะครับก็ได้สังหารอีธานลงไปในที่สุดครับ แต่แล้วนะครับเรื่องที่น่าประหลาดก็ได้เกิดขึ้นเพราะจู่ๆเนี่ยอีธานก็ได้ฟื้นกลับขึ้นมาอีกครั้ง และเขาก็ได้พบเข้ากับเอเวอรีนนะครับในจิตสำนึกของเขา ซึ่งเธอนั้นเนี่ยก็ได้บอกความจริงว่าแท้จริงแล้วอีธานได้เสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่เหตุการณ์ในตอนเริ่มต้นที่บ้านเบเกอร์แล้ว แต่ตัวของอีธานนั้นก็ได้ติดเชื้อโมไปเหมือนกันครับเหมือนกับคนอื่นๆ ซึ่งร่างกายของอีธานนั้นก็พิเศษกว่าปกติทำให้เขานั้นไม่กลายพันธุ์เหมือนกับผู้ติดเชื้อทั่วไป นั่นเลยกลายเป็นหลายสาเหตุแหละครับว่าทำไมตัวของอีธานนั้นถึงถึกทนขนาดนี้ แต่ด้วยความที่ต้องการช่วยเหลือโรสอย่างแรงกล้านะครับมันก็ทำให้อีธานกลับมามีชีวิตได้อีกครั้ง เมื่อเขานั้นรู้สึกตัวได้ก็ได้พบว่าตอนนี้เดอะดุกนะครับได้นำพาตัวของอีธานไปส่งที่ลานพิธีแล้ว ซึ่งในตอนนั้นร่างของโรสนั้นก็ได้กลับมาเหมือนปกติเดิมอีกครั้งนะ อีกทั้งพลังของมิรันดานั้นก็ยังอ่อนลงด้วยการประกอบพิธีของเธออีกด้วย นั่นจึงทำให้อีธานนั้นตัดสินใจเข้าต่อสู้กับเธอเพื่อชิงตัวของโรสกลับมาครับ แม้จะเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากก็ตาม แต่ท้ายที่สุดแล้วอีธานก็สามารถช่วยโรสเอาไว้ได้ แต่ในตอนนี้ร่างกายของอีธานก็มาถึงขีดจำกัดแล้วล่ะครับ ร่างกายของเขานะค่อยๆแตกสลายลงอย่างช้าๆเหมือนกับเหล่าผู้ติดเชื้อโมในตอนที่ใกล้จะเสียชีวิตลง ถึงแบบนั้นเองแล้วนะครับคริสก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และเขานั้นก็ได้ช่วยเหลืออีธานเอาไว้ให้รีบหนีออกจากหมู่บ้าน เพราะคริสเองเนี่ยก็ได้วางระเบิดทำลายล้างไว้ ที่ต้นตอของเชื้อเมกาไมซีสแล้วแม้คริสนั้นจะช่วยเหลือสุดกำลังนะครับแต่อีธานก็รับรู้ว่าตอนนี้ร่างกายของเขานั้นไม่สามารถอยู่ได้นานอีกต่อไป อีธานเนี่ยจึงได้ฝากฝังนะครับให้คริสนั้นดูแลลูกสาวของเขาแล้วก็มีอาให้ดี ซึ่งก่อนที่เมกะไมซีสนั้นนะครับจะได้แยกทั้งสองคนออกจากกัน อีธานนั้นนะครับก็ได้หยิบตัวจุดชนวนระเบิดมาจากคริสอีกด้วย แม้คริสนั้นจะไม่เต็มใจก็ตามครับ แต่ในตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรที่เขานั้นทำได้ นอกจากตัวของเขานั้นจะต้องทำตามคำขอของอีธานแล้วล่ะครับ อีธานนั้นได้กลับไปเผชิญหน้ากับเชื้อต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดอีกครั้ง และเขานั้นก็ได้ใช้ความกล้าทั้งหมดของเขาในการจุดระเบิดด้วยมือของเขาเอง จึงทำให้อีธานนั้นได้จากไปพร้อมกับเชื้อโบราณ อันเป็นเหตุของโศกนาฏกรรมครั้งนี้ไปในที่สุดครับ แม้ว่าตัวของอีธานนะครับจะจากไปจากการเสียสละในครั้งนั้น แต่ตัวตนและจิตสำนึกของเขาเนี่ยก็ยังคงอยู่ในเมกาไมซีสที่ยังคงหลงเหลืออยู่นะ เพราะมีตัวอย่างชิ้นส่วนร่างเมกาไมซีสนะครับที่ทีมของคริสนั้นได้เก็บกู้เอาไว้ ซึ่งเขานั้นนะครับก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งในรูปแบบของตัวหนังสือสีทอง ที่คอยช่วยเหลือแนะนำโรสให้ออกมาจากมิติความทรงจำนะครับซึ่งเรานั้นก็ต้องขออธิบายเพิ่มเติมกันอีกเล็กน้อยนะว่าในส่วนเสริมเนี่ยจะอยู่ในส่วนเสริม Shadow of Rose นะครับซึ่งตัวของลูกอีธานนั้นได้เติบโตขึ้นมาแล้ว และตัวของเธอนั้นก็ต้องการตามหาความจริงบางอย่าง โดยอย่างที่เราบอกแหละครับว่าตัวของอีธานนั้นได้ปรากฏตัวอีกครั้งในรูปแบบหนังสือสีทองที่คอยช่วยเหลือแนะนำโรสให้ออกจากมิติความทรงจำนี้ โดยสาเหตุที่โรสนั้นได้เข้ามาก็เพราะว่าเธอนั้นอยากจะหาวิธีรักษาการกลายพันธุ์ของตัวเธอเองครับ และในตอนแรกนั้นอีธานก็ไม่ได้บอกมาตรงๆนะว่าตัวของเขานั้นเป็นพ่อของโรส โดยเขานั้นเลือกที่จะบอกว่าตัวเองนั้นเป็นเทวดาประจำตัวที่มีชื่อว่าไมเคิลครับ แต่ในระหว่างที่โรสนั้นสับสนเรื่องพ่อของตัวเองอยู่นั้น อีธานก็ได้เปิดเผยเรื่องราวความทรงจำของเขาในช่วงก่อนที่โรสนั้นจะเกิดให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วแม้ว่าโรสนั้นนะครับจะไม่เคยพบกับอีธานผู้เป็นพ่อของเธอเลยแม้แต่ครั้งก็ตาม แต่คนที่ได้ชื่อว่าเป็นพ่ออย่างอีธาน วินเทอร์นั่นเองครับ ตัวของเขานั้นนะครับก็กลับรักในตัวของโรสมากไม่แพ้คนอื่นๆเลยล่ะครับ ซึ่งใครที่ได้เล่นภาคนี้นะครับก็เรียกได้ว่าน้ำตาซึมกันเป็นแถบๆแน่ อีกทั้งในวินาทีที่โรสนั้นตกอยู่ในอันตรายนั่นเองครับ อีธานนั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาได้จริงๆ นั่นจึงทำให้โรสและคนดูนั้นพอจะได้เห็นได้แล้วล่ะครับว่าคนที่ช่วยโรสมาตลอดทางในภาคนี้ก็คือตัวของอีธานนั่นแหละครับ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นแล้วนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่อีธานทำลงไปล่ะครับก็เพื่อครอบครัวของเขาจริงๆ ถึงแม้ว่าตัวตนและร่างกายของเขานั้นจะได้จากไปนานแล้วก็ตาม แต่เจตจำนงของอีธานก็ยังคงเหลืออยู่แบบนี้ไม่เสื่อมคลายนะ และนั่นก็เป็นที่ประจักษ์แก่โรสแล้วล่ะครับลูกสาวเพียงคนเดียวของเขาที่ได้เห็นแล้วล่ะครับว่าพ่อที่เสียสละชีวิตของเธอนั้นรักเธอมากขนาดไหน แม้พวกเขานั้นจะไม่เคยพบกันสักครั้งก็ตาม ทั้งโรสแล้วก็อีธานนั้นก็ต่างเชื่อมโยงกันด้วยสายสัมพันธ์อันเหนียวแน่น และชื่อของอีธานนั้นก็ยังคงจะสลักอยู่ในใจของโรสในฐานะของพ่อเธอตลอดไปเช่นกันครับ
I love you too, Dad.
แม้ว่าเรื่องราวในภาคนี้นะครับจะจบลงด้วยการจากไปอย่างแท้จริงของอีธานแล้วก็ตาม แแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับชื่อของอีธาน วินเทอร์นั้นก็คงจะเป็นที่จดจำของแฟนๆเหล่าซีรีส์ Resident Evil ไปอีกนานเท่านานเลยล่ะครับเอาล่ะครับและทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับก็คือเรื่องราวบทสรุปสุดยอดพ่อดีเด่นแห่งจักรวาล Resident Evil กันแล้วนะเรียกได้ว่าตัวละครอย่างอีธานนั่นเองครับถึงแม้ว่าเขานั้นจะเพิ่งมามีบทบาทในภาคหลังๆแถมเรานั้นเนี่ยก็ยังไม่เคยเห็นหน้าพี่แกอีกด้วยแต่ตัวละครนี้ก็กลายเป็นหนึ่งในตัวละครอันดับต้นๆนะครับที่เรานั้นกลับรู้สึกผูกพันแล้วก็นับถือเขาในฐานะของผู้ชายที่รักครอบครัวที่สุดอีกหนึ่งคนกันเลยล่ะครับเอาตรงๆนะถ้าจู่ๆเนี่ยมีภรรยาหายตัวไปติดต่อไม่ได้เป็นปีๆหลายๆคนก็คงถอดใจและเริ่มต้นการใช้ชีวิตใหม่ไปแล้วล่ะครับแต่ตัวของอีธานนั้นก็กลับเชื่อมั่นแหละครับว่าสักวันเนี่ยคนรักของเขานั้นจะต้องกลับมาซึ่งการรอคอยของเขานั้นมันก็สำเร็จผลแหละครับถึงแม้ว่าจะออกมาในรูปแบบที่สยดสยองไปหน่อยก็เถอะอีกทั้งท้ายที่สุดแล้วถึงแม้ตัวของอีธานจะได้สละชีวิตของตัวเองเพื่อครอบครัวของเขาแต่เรื่องราวและเจตจำนงของเขาก็ยังคงคอยปกป้องลูกสาวเพียงคนเดียวของเขาอย่างโรสที่ได้ถูกถ่ายทอดออกมาผ่าน ดี แอล ซี Shadow of Rose ซึ่งเป็นบทสรุปเรื่องราวและบทบาทของอีธาน วินเทอร์ลงได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วนั่นเองเอาละครับก่อนที่จะจากกันไปนั้นเราอยากจะสอบถามเพื่อนๆกันหน่อยละครับว่าในโลกของเกมนั้นเองยังมีตัวละครในเกมตัวไหนบ้างครับที่เป็นสุดยอดคุณพ่อในใจของเพื่อนๆนะครับที่คอยเพื่อนๆนั้นรับรู้เรื่องราวถึงความสุดโต่งของคุณพ่อนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือด้านไม่ดีเนี่ยไหนลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับเรานั้นอยากจะรับรู้ด้วยว่าเพื่อนๆนั้นมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องราวคุณพ่อในเกมเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างหรือมีใครในดวงใจกันหรือเปล่าคอมเมนต์บอกมากันหน่อยนะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็พอจะนึกออกเนี่ยก็คงจะเป็นเคโทสอะครับที่เลี้ยงลูกแบบกำปั้นนิดนึงอะนะยังไงเนี่ยลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับไว้เดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปเสพไปอ่านกันนะครับทางนี้ทางนั้นเองนะครับข้อมูลตรงนี้เนี่ยมีข้อมูลตรงไหนขาดตกบกพร่องไปยังไงเนี่ยเพื่อนๆนะก็สามารถใส่แท็กเวลาเพื่อคอมเมนต์ให้กับทางเราได้นะครับทางเรานั้นจะขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากทั้งนี้เองนะครับในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปที่เราพูดถึงอีธานไปซะส่วนใหญ่นะครับแต่มันก็คล้ายๆกับการสรุปเรื่องราวของทางภาค เจ็ด แล้วก็ภาค แปด อีกด้วยยังไงเดี๋ยวจะมีบทสรุปของภาค เจ็ด แล้วก็ภาค แปด ออกมาเนี่ยเป็นเนื้อเรื่องนะครับแยกย่อยออกมาอีกทีนึงฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ